สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอาทิตย์จันทร์สุขชื่นครับ
ดิฉันอัชราพรฉ่ำพึ่งช้างค่ะ
ถูกต้องนะครับ เราสองคนวันนี้จะรับหน้าที่นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการตลอดทั้งคืนนี้เลยครับ
ค่ะก่อนอื่นขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานแถลงข่าวพิธีสมรสหมู่จำนวน 99 คู่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 1,000 ปีค่ะ
บางครั้ง ฉันคิดเอง ว่าฟ้าสร้างเรามาอย่างตั้งใจ ฉันเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆที่น่ารักของเราด้วยนะครับแหมเป็นการแสดงที่ น่ารักจริงๆนะไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆ
ใช่เลยนะผมถ้ามีปีกสักหน่อยนี่ใช่เลยนะครับเอาเชิญข้างหน้าเลยนะครับน้องๆแม่
ครับในวันนี้ผม ถือว่าได้รับเกียรติอันสำคัญ จากผู้จัด งานแถลงข่าวในวันนี้ ที่ ให้จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการที่จะจัดงานสำคัญ ซึ่ง งานนี้จะจัดด้วยเลข9 6ตัว นะครับเลข9 6ตัวเลข ก็คือ วันที่9เดือน9ปี2009นะครับเวลา 9:09 น. 9 วินาที โดยจะมีคู่สมรส99คู่ อันนี้เป็นถือว่าเป็นฤกษ์มงคลเลขมงคล สิ่งที่เป็นมงคลทั้งสิ้น
การจัดงานครั้งนี้นะครับจะเป็นการสร้างกระแส ของการกิจกรรมนะครับซึ่งโดยเฉพาะในกิจกรรมสำหรับ กลุ่มเฉพาะนะครับหรือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่ม niche market นะครับคือกลุ่มตลาดเฉพาะนะครับว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เรามีความพร้อมที่จะจัดงานในลักษณะเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วง เดือนกันยายนนะครับซึ่งจะเป็นช่วง ฤดูกาลซึ่งเปลี่ยนจากฤดูฝนและกำลังจะเข้า ฤดูหนาวนะครับในช่วงนั้น
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะและท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนที่พร้อมใจกันมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการที่ยิ่งใหญ่กันในวันนี้นะคะและถือโอกาสนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวในฐานะที่เราเป็นบริษัทน้องใหม่จริงๆที่ดำเนินการผลิตสื่อโฆษณาและจัดงานประชาสัมพันธ์สินค้าหวังว่าพี่ๆสื่อมวลชนจะให้การสนับสนุนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของบริษัทในโอกาสต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้นะเจ้าขอใคร่เจิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเจียงใหม่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับกู้บ่าวสาวและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาแอวในจังหวัดเจียงใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างอบอุ่นและมีน้ำใจไมตรีอันเป็นเอกลักษณ์ของหมู่เฮาชาวเจียงใหม่ที่แสนประทับใจต่อผู้มาเยือนนะเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
ขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับประธานการจัดงานเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับครบ9ครั้งไปแล้วนะครับกับการลั่นระฆังเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทั้ง3ท่านนะครับต่อเนื่องเลยและกันสำหรับการเยี่ยมชมนะครับบูธต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณโครงการของเราในการจัดงานวันนี้ด้วยนะครับว่ามีบูธอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ขอกราบเรียนเชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานเชียงใหม่และประธานการจัดงานนะคะเดินเยี่ยมชมบูธต่างๆได้เลยนะคะ
และนี่ก็คือ Mazda 3 Mazda 3 Just Married ด้วยนะครับผมสีขาวบริสุทธิ์ตรงนี้นะครับ
ชมหน้า ค่ะ
เจ้าของในอนาคตเนี่ยจะมาจาก1ใน 99 คู่บ่าวสาวของเราแน่นอนในโครงการนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นใครนั้นก็ต้องติดตามกันไปและที่สำคัญก็คือเลือกสีได้ด้วย
ใช่ค่ะถ้าพอใจสีขาวก็เอาไปเลยนะคะ
ช่างเป็นรถที่เหมาะกับการเริ่มต้นชีวิตคู่เสนิกอะไรนะครับรวมถึงทางนี้ด้วยนะครับถึงแม้วันนี้จะเป็นเพียงแค่ของจำลองเป็นโมเดลนะครับสำหรับเค้กแต่งงานนั่นเองแต่ในวันจริงนะครับเค้กของเรายิ่งอลังการกว่านี้อีกแน่นอนเพราะว่าเรามีเค้กที่มีขนาดความกว้างถึง99นิ้วด้วยครับ
ค่ะ โมเดลเค้กนะคะ เป็นเค้ก2ชั้นนะคะแต่กว้างถึง 99นิ้วนะคะ
เป็นเค้ก 2ชั้นครับ 99 นิ้วก็ถ้าคิดเป็นเมตรก็ประมาณ2เมตรกว่ากับ3เมตรซึ่งกว้างมาก
ใช่
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าเป็นเค้กแต่งงานนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
ในประวัติศาสตร์
คือกระโดดลงไปทั้งตัวยังได้เลยนะสำหรับเค้กเดี๋ยวคอยติดตามในวันงานจริงด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
คู่รักที่จะเตรียมเป็นคู่บ่าวสาวคู่ใหม่ แล้วก็มาเป็นคู่แรกของโครงการของเราด้วย
ใช่ค่ะ จะมาเปิดฟอร์เราแล้วนะคะ
ถูกต้องมาเป็นพี่เบิร์ดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเราจะให้เขาเป็นหมายเลขอะไรคะ
หมายเลข01แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า
01ไปเลยนะคะ
01เพราะเป็นคู่แรกที่เข้ามาสมัครกับโครงการของเรานะครับ
ใช่ รักแรกพบนะคะ
ใช่
Love at first sight อย่าเขินค่ะพิธีกรเขินตามนะคะ รู้สึกความรักอบอวลมากนะคะ คุณอาทิตย์คะสังเกตไหมคะวันนี้เป็นตัวแทนแค่คู่เดียวจาก 99คู่
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
แต่แสดงความรักได้ถึงขนาดนี้เลย
นั่นน่ะสิแล้วถ้ามาครบกัน 99 คู่
จินตนาการสิคะว่าวันจริงนะ
ขนลุกเลยทีเดียวนะครับ
ขนลุกจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้
อันนี้เรื่องจริงเลยครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆคู่บ่าวสาวว่าที่คู่บ่าวสาวตรงนี้นี่เราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ว่าเขารักกันแล้วมามีส่วนร่วมกับงานนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก่อนจะจากกันไปขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่ร่วมมาเป็นสักขีพยานในงานแถลงข่าวของเรานะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ ครับสามารถติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ด้วยนะครับทาง www.marriage999.com หรือว่า marriage999.com นั่นเองนะครับวันนี้ก็แหมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆที่ได้มายืนอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับคู่กับคุณอัชราพรเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณอาทิตย์
ครับผมโอกาสหน้าหวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเราทั้งคู่ในงานดีๆแบบนี้ที่ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและขอให้ความรักอยู่รอบตัวท่านตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ